สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ เจอกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้หญิงจะเอาผ้าสวยๆคุณลูกค้าขาสวยด้วยคุณภาพ สวยด้วยคุณค่าของความเป็นไทยนะคะ วันนี้หญิงจะเอาผ้าแพรวาค่ะ แพรวากาฬสินธุ์สวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าทอนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะ ย้ำเป็นผ้าทอทอทั้งผืนนะคะ ไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลาย ผ้าทอจะสวยกับคุณลูกค้าขาผ้ายกลายขึ้นมาดูมีมิติสวยมากนะคะ เป็นผ้าถุงสำเร็จรูป มีซับในนะคะ คุณลูกค้าขาซับผ้ากาวให้เรียบร้อย คุณลูกค้ารอใส่เลยค่ะ เพราะมันเป็นผ้าถุงสำเร็จรูปนี่ค่ะ ที่หญิงใส่ สวยๆค่ะคุณลูกค้า เป็น free size ใส่ได้ทุกไซส์นะคะ ไม่ว่าจะตัวเล็ก หุ่นกลาง หุ่นเล็ก หุ่นอ้วน หุ่นผอม คุณลูกค้าใส่ได้นะคะ แต่วันนี้พิเศษหน่อย หญิงจะเอาราคามานำเสนอคุณลูกค้าที่ 350 บาทคุณค้าขา 350 บาทคุณลูกค้าสวยได้ทุกท่านค่ะ ในราคาคุณภาพและหญิงมีสีอัปเกรดใหม่ๆ มาให้คุณลูกค้าดูนะคะ นี่ค่ะ สีนี้นะคะคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สีเงินนะคะ คุณลูกค้าขาสีเงินนะคะจำรหัสไว้นะคะที่ 201 นะคะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ แพรวา 201 นะคะ คุณลูกค้าขาเอาไปใส่ได้เลยทุกตัวนะคะ หญิงจะแถมตะขอให้นะคะ คุณลูกค้า 201 นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งกับคุณลูกค้าขาสีชมพูกีบบัวอ่อนๆคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าท่านใดต้องการสีนี้นะคะ ดูชัดๆนะคะ รหัสที่แพรวา 202 นะคะ คุณลูกค้าขาจำรหัสและโทรมาหาหญิงคะบอกว่าต้องการผืนนี้ 202 นะคะ เป็นตัวต่อไปคุณลูกค้าขาทุกตัวอย่างที่หญิงบอกนะคะซับในพร้อมใส่ได้ หญิงมีตะขอแถมฟรีส่วนตัวนี้สีนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นสีถ้าคนเราเรียกว่าสีเบอร์กันดีอะค่ะ สีแดง นี่ค่ะ อยู่รหัสที่ 203 นะคะ คุณลูกค้าแพรวา 203 นี่นะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบผืนไหนนะคะ โทรมาหาหญิงแล้วก็บอกรหัสหญิงว่าแพรวารหัสที่เท่าไหร่ หญิงจะได้จัดส่งให้ถูกต้องนะคะ นี่ค่ะ สีนี้สวยมากนะคะ คุณลูกค้าสีนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ย้ำว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ คุณลูกค้าขาอยู่ที่แพรวา 204 นะคะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ น้ำเงินเข้มแพรวา 204 นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะให้เก็บเงินปลายทางหญิงก็มีนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณลูกค้าขา นี่ด้วยค่ะตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะชมพูบานเย็นหน่อยนะคะคุณลูกค้าเป็น205นะคะ รหัสที่205ค่ะแพรวานะคะนี่ค่ะแพรวา205แล้วก็มาอีกสีหนึ่งโอ้สีนี้ผู้ดีมากหญิงขายดีมากตัวนี้หญิงจะบอก เนี่ยค่ะ เป็นออกเทาๆเงินๆนะคะคุณลูกค้าขาเป็นแพรวา206นะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะดูลายนะคะ จำรหัสไลน์แล้วก็ส่งมาบอกหญิงนะคะโทรมาบอกหญิงหรือว่าไลน์มานะคะคุณลูกค้าขาไลน์มาบอกได้ ต่อไปนะคะจะเป็นสีเหลืองไพรค่ะคุณลูกค้าขา สีเหลืองไพรสวยมากๆนะคะเป็นแพรวา207ค่ะคุณลูกค้าขา นี่ค่ะดูลายชัดๆเลยค่ะใส่ได้ทุกไซส์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนคนผอมนะคะคุณลูกค้าใส่ได้ทุกไซส์นะคะทีนี้จะออกมาธีมสีม่วงค่ะคุณลูกค้าขาเป็นลูกนี่ค่ะ ม่วงๆนะคะ แพรวา208นะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ แพรวา208นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผืนสุดท้ายนะคะเป็นสีส้มนะคะคุณลูกค้าขา สีส้มสวยมากค่ะ เป็นแพรวา209นะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะหญิงขายเพียงผืนละ350 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาโทรมาที่เบอร์209โทษทีค่ะจำเบอร์ตัวเองผิด 093-198-8013 อีกเบอร์นะคะโทรมาที่ 087-219-5678 ค่ะคุณลูกค้าค่ะยังไงเจอกันคลิปหน้าหญิงจะเอาชุดสวยๆมาให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ